กันเรื <noise> ่องเรื่องสวัสดีครับผมแพทรียันฮ่าวยูนะฮะฮัลโหล大家好我是 Patrick Yan Hau y 哈喽啊้สึกค่ะาวันนี้เป็นยังไงบ้างวันนี้หน่อยครับวันนี้ดีใจมากๆเลยครับผมที่แบบว่าได้มาที่เซ็นทรัลนะครับผมแล้วก็มีงานเพรสคอนเฟอเรนซ์ครับผมแล้วก็มีเอ่อเพื่อนๆที่พี่น้องเอ่อชาวรอบเราชาวเจ้าบราดอะภาษาไทยไม่ค่อยแข็งแรงครับชาวเจ้าบราดทุกคนนะครับผมมามามาหากันนะครับใช่ นาดนไมคไม่ดูกล้วยจะเยอะขนาดนี้เลยครับผมดีใจมากๆเลยครับที่ทุกคนได้มาครักับมาครั้งนี้อยู่งานไหมครัเออครั้งนี้มาเฉพาะสำหรับงานแฟนครั้ครับใช่แล้วก็วันที่22เสร็จงานเราอาจจะต้องบอกว่าขออนุญาตบบว่าบินกลับแล้พราะ23่ามันจะมีงานต่อครับอะไรกั่งามครั้งนี้พักีมีผวมครับเสเอการมีว่รวมก็คือครั้งนี้เน่ยเรามีทั้งการออกแบบสตอรแล้วก็คอนเซปตของ งานแฟนมิลี่ทางนี้นะครับใช่แล้วก็ผมเนี่ยกับทีมคอนเสิร์ตกับทีมแมเนจเม้นท์กับทีมแดนเซอร์แล้วก็ทีมร้องเอ่อทีมเพลงเนี่ยเราแบบว่าประชุมกันเรื่อยๆเลยครับใช่แล้วก็ออกแบบให้งานออกมาให้ดีที่สุดครับผมผมจะถือไปนอกนี้นานก็ค่<น>ะใชใช้เวลานานไหมครับเอ่อจริงๆก็ถือว่านานพอสมควรนะครับเพราะว่าเหมือนเราคิดกันไว้นานแล้วแต่ว่ามาซ้อมจริงๆเนี่ยเวลาน้อยมากเลยครับใช่เพราะว่าเพิ่งมาถึงไทยวันที่สิเองครับแล้วก็เดี๋ยวจะต้อง ซ้อมไปเรื่อยๆเลยครับใช่ท่านไหนที่ว่ายากที่สุดครับสำหรับการเตรียมตัวอืมน่าจะเป็นเวลาครับผมเพราะเวลาก็คือแบบน้อยมากๆเลยครับแต่ว่าโชว์เราอาจจะเยอะแล้วก็โชว์เรามีรายละเอียดรวมถึงสตรอรี่ของแต่และโชว์เนี่ยอาจจะเยอะนิดนึงครับใช่ท่านได้เห็นอะไรที่ทคุณปางไม่เคยเห็นในการทำนี้ไหมคะอ๋ออาจจะมีบางเพลงที่ทุกคนเคยอยากจะเห็น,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 นแล้วแพทไม่เคยได้โชว์และครั้งนี้ก็คือได้โชว์แล้ว อย่างเช่นเพลงหมอนรำอุ้ยไม่ใช่ลาลานะเดี๋ยวเดี๋ยวผมไปบอกทางทีมแแบบนึงครับว่าขอขอเพิ่มหมอนรำ้วยครับทุกคนจะได้เห็นในสิ่งที่แปลกใหม่ใช่ครับเครียดไหปลม่ใครับอะไรครับคที่เ้าเรามากับเพื่อนเราวันนี้เราแบบเียบเทียบกันนะงอเหงาบ้างนะจเอ่อหงาเหงาครับผมใช่แต่วันนี้ก็ตอนที่มาถึงเมืองไทยผมก็เทคส์กับพี่ๆในวงอินทวนกันเหมือนเดิมเลยครับผมใช่แล้วก็ทุกคนก็เป็นกำลังใจให้ถัด้วยครับ มีเครียดหรือว่ากังวลอะไรไหมครระหว่างที่แบบ่อจะงา,านเริ่มอะไรเงี้ยจริงๆก็กังวลพอสมควรนะครับผมเพราะว่าคือแพทอยากให้งานมันออกมาให้ดีที่สุดครับแล้วก็เราอย่างที่ว่าก็คือเรามีทั้งคอนเซตต็ปต์เรามีสตอรีร่ของแต่ละเพลงแต่ละพอรอตต์์แมนซ์คือเราอยากให้งานมันออกมาแต่ว่ามีรายละเอียดแล้วก็ให้คนชอบจริงๆให้คนอินจอยไปกับตัวคือพอร์์แมนซ์และศิลปะที่มันออกมาครับใช่เป็นงานเดียวนแรกเลยมนบไรทุกที่ไม่มีเพื่อนจะมาชิมมันสำคัญยังางกับนักจิตที่ไป จริงๆก็คือด้วยค,ความที่มันเป็นแบบว่างานโซโล่แฟนมีดิ้งครั้งแรกของแพทเนี่ยมันก็รู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่สเปเชียลมากๆเลยครับแล้วก็ด้วยความที่แบบว่าได้กลับมาที่บ้านเกิดตัวเองก็รู้สึกว่าเป็นเกียรติมากๆแล้วก็ดีใจมากๆครับผมชายแล้วก็เดี๋ยวจะมีเพื่อนๆมีครอบครัวมาดูด้วยอะไรอย่างเงี้คยครับใช่เพราะฉะนั้นแพทอยากให้มันออกมาให้ดีที่สุด<ป>ใช่ครับ เอ๊ะแขกรับเชิญตอนนี้มันมันมันออนแอร์ไปแล้วหรอวะมันปล่อยหรอช่วยโทษทีไม่ได้ดูในเน็ตวั้มันหรอโอเคเอ่อใช่ครับเอ่อเป็นเป็นหลีโม่นะครับผมที่แบบว่าเอ่อได้มาเป็นแขกรับเชิญแล้วก็เพราะว่าหลีโม่กับผมเนี่ยคือเป็นเพื่อนกันที่ดีอยู่แล้วแล้วก็เอ่อเราอยากทำสเตจที่มันมีความแบบสนุกสนานแล้วให้มันดูแบบเออเขาเรียกอะไรให้มันดูแบบปุูมแบบว้าวแบบสนุกจริงๆอะไรอย่างเงี้ยทุกคนเห็ว่า ได้กระโดดไปกับเราด้วยกันครับใช่แล้วก็คิดว่าเออก็เลยถามว่านิโมอยากอยากมาร่วมเสด็จด้วยกันไหมอะไรเงี้ยใช่แล้วพอดีว่าเขาก็โอเคก็เลยบอกว่าได้ไม่ร่วมงานกนออกรบเงอ๋อใช่ใชครับใช่ครบงานต่างๆจากแมมีแล้วานต่างๆเป็นยังไงบ้างคช่วงนี้นะครับผมก็คืออย่างเดินที่แล้วแล้วในที่ประมาณ2องที่เราบอกที่ เจเลชัสโรแมนส์ออนแอร์ไปในโรงหนังแล้วนะครับผมใช่ก็ทุกคนยังสามารถที่จะไปดูย้อนหลังกันได้นะครับผมใน uh, อย่างเช่นสั uh, ขงขูนสื่อพี uh, ก็คือบีทีวีนะครับใช่แล้วก็เออ่ uh, ถ้าสมมติจะเป็นสำหรับตอนนี้ก็คือจะมีวีรารีโชว์วันเดอร์แลนด์นะครับแล้วก็มีฮอตสิกโน่6ครับผมใช่แล้วก็เพลงก็เพิ่งปล่อยกันนะครับผมก็หวังว่าทุกคนจะไปฟังกันเยอะๆนะครับผมนะครับ แอบรู้บ่อยว่าช่วงนี้ฟังครับผมพูดแค่นีแล้วกันงานแสดงนะคะงานแสดงในไทยในไทยมีเพลงที่จะแบบเออมีชางต่างอะไรติดต่อต้องไหมอ๋ออันนี้อาจจะต้องรอติดตามในอนาคตครับผมแต่อยากอยากกลับมาสักครั้งไม่เหมือนบ้านอะไรอย่างเ้ยอ๋อถ้ามีโอกาสก็ก็ก็ผมพร้อมตลอดเลยครับแบบถ้ามีโอกาส จะไ,ได้รับบทบาทเป็นยังไงลองคิดไปไหมครับจะคิดแบไหนเออจริงๆเนี่ยแพทเนี่ยคิดว่าอยากจะลองทุกบทบาทเลยครับมผมใช่แต่ว่าถ้าสมมติว่าเป็นตอนนี้เนี่ยอาจจะเป็นแบบว่าบทบาทที่เป็นนักเรียนอะไรอย่างนี้ไวอย่างนี้ดีไหมผมไม่มั่นใจอ <laughs> <laughs> ใช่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 ขอถามย้อนกลับไปนิดนึงคะ่ะสำหรับความเ็อตรงนี้เราเคยแบบเขาเรียกว่าเลือกทางไป เตอตัวที่จีนการตัดสินใจครั้งนี้ค่ะเมื่อมาถึงจุดนี้เราคิดว่ามันคุ้มค่าไหมครับคิดว่าคุ้มค่านะครับก็คือมันมีหลายคนที่แบบว่าทุ่มเทกับเส้นทางนี้มาเยอะมากๆเลยครับแล้วก็เราเองเราก็ทุ่มเทเทเ่าไหร่เราก็ชอบวกเราทุกคนก็คืคทุ่มเทเหมือนกันนะครับใช่เพราะฉะนั้นแพคิดว่ามันเป็นอะไรที่เราทุกคนสร้างกันมาด้วยกันแล้วก็เป็นอะไรที่คุ้มมากๆเลยครับใช่การที่กด้ามาถึงจุดนี้เรานับว่าเป็นสิ่งที่เรียกได้ดว,ว่าประสบผลสําเร็จได้เลยปะครับ ผมคิดว่ามันเป็นจุดจุดอะไรนะครับสำเร็จหรือยังจุด,จ,ดจุดสำเอไม่ใช่ทำอะไรนะนประสบผดสาเร็จผพราะว่ามันเป็นจุดประสบผลสําเร็จจุดหนึ่งครับใช่แต่ว่าผมคิดว่าเ,เราทุกคนสาม,มารถที่จะไปได้ใกลกว่านี้แล้วก็มีงานมีมีตัว masterpiece แล้วก็งานออกมาให้ทุกคนได้เห็นเยอะกว่านี้ครับคํว่าใกลกว่านี้ในภาพของเราคืออะไรครับ จริงๆก็คืออยากจะมีงานไม่ว่าจะเป็นงานการแสดงหรือว่ามีเพลงต่างๆเนี่ยให้ทุกคนได้เห็นมากขึ้นแล้วก็ในช่นงครั้งนี้เนี่ยเราเริ่มด้วยการที่เราทำโซโล่แฟนมิ n งใช่ไหมครับ <laughs> ก็หวังว่าในอนาคตเนี่ยจะได้มีแบบว่าจากโซโล่แฟนมิ n งเปลี่ยนเป็นอ๋อมินิคอนเสิร์ตเปลี่ยนเป็นคอนเสิร์ตอะไรเงี้ยให้มันใหญ่ขึ้นแล้วก็มีคนมาดูมากขึ้นสักผมอยารู้ว่าแพตติกก่อจะมาถึงตรงนี้แพติกับตัวเสีย่างมนขออะไรอย่างกกาาๆๆเงี้ยเ,ๆๆเๆๆๆๆๆออ ขว่าท้อผมว่ามีอยู่แล้วครับมีแน่นอนครับผมผมคิดว่าทุกคนไม่ว่าจะทํางานอะไรก็คือต้องท้ออยู่แล้วเพราะอะไรเพราะเราเราเอาใจเข้าไปอยู่ในงานแล้วก็ตั้งใจทํางานนี้ถ้ามันมีจุดหนึ่งที่เราสึกว่าเอ๊ะมันขัดใจทุกคนก็อาจจะท้อบ้างใช่แต่ว่าด้วยความที่มีทุกคนแบบว่าให้กําลังใจเพราะว่าแพทเนี่ยจะดูแบบไม่ว่าจะเป็นในเน็ตเอ้ยหรือว่าแพทได้เจอทุกคนอะไรอย่างเงี้ยคือแบบว่าจะ ฟังทุกคนเราก็ดูโพสต์ของทุกคนครับใช่ซึ่งอันนี้ก็เป็นกําลังใจอย่างหนึ่งให้แพทจากการที่เราท้อแล้วก็แบบว่ามี energy ขึ้นมาทํางานต่อเป็นกำลังใจจากชาวเน็ตแล้ว่าแฟนๆจากเจ้าประดาวก็เป,ป็นกำลังใจสำคัญของเราใช่ครับใช่ครับได้ข่าวว่าเรื่องงานก็ปังเรื่องเรียนก็ปังด้วยสอบติดสอบมหาลัยกลางในตีนเลยใช่ไหมคะใช่ครับเป็นยังไงบ้างคารับเก่งมากในการเรียนกับงานยังไงเราจัดการเวลาไงคือส่วนใหญ่เนี่ยเราจะใช้เวลาในการเวลาเราพัก พักกินอาหารอะไรอย่างเงี้ยครับใช่คือเวลาพักตอนไหนก็คือเวลาเราเวลานหนังสือใช่เ <c oughs> พราะว่าเพราะว่าเวลามันน้อยเหลือเกินแพทก็อยากให้วันนึงมี72ชั่วโมงแต่ว่าก็มีแค่ยีสบสี่ชั่วโมงใช่แล้วก็งานบางครั้งที่นู่นก็คือแบบแพทจะแบบทํางานแบบยาวมากๆเลยยาวจนแบบบางวันนี่คือแบบถึงเช้าเลยนะครับใช่เพราะฉะนั้นคือบางครั้งมีเฉพาะเวลาในการพักเท่านั้นที่จะสามารถที่จะอ่านหนังสือได้ก็คือเอาเวลางานนั่นแหละไปแอบไปอ่านจะแอบไปอ่านหนังสือใช่แพทแอบอ่านหนังสือครับใช่ อ๋อคิดแป๊บนะครับจริงๆแล้วครั้งนี้พัดก็ถือว่า,าได้มาได้มาเมืองไทยก็ถือว่าเป็นการเที่ยวชน,นิดหนึง่ง <c oughs> <c oughs> ใช่แต่ว่าคือที่ดีใจที่สุดก,ก็คือแบบว่าได้มาอยู่กับพ่อครัวแล้วก็อยู่กับพี่ๆที่แบบว่าเรารู้จักกันแล้วอะไรอย่างเงี้ยได้มาเจอเพื่อนเก่าครับใช่อันนี้ก็ถือว่าเป็นการแบบความสุขอีกอย่างนะครับผม <c oughs> ได้มาอ้อนคุณแม่ไหมคะได้มาอ้อนคุณแม่ไหมคือคุณแม่อ้อนผมมากกว่า อ๋อใช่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 วันนั้นก็ได้กลับรอายอกลับไปวันหนึ่งครับไปเช้ากลับเย็นเลยครับ <laughs> ไปเจอคุณตาคุณยายด้วยแล้วก็ได้ไปกินข้าวด้วยกันแล้วคุณแม่ก็ทำทำกับข้าวให้กินด้วยทำทำอะไรนะก๋วยเตี๋ยวให้แพทกินด้วยเพราะเมื่อก่อนเนี่ยแม่จะทำตลอดนะครับ <laughs> วันเดียว <laughs> ได้หายก<า> <c oughs> ิดถึงไหมครับเออิดถึงไหมเออมีน่าจะพอนะครับวันนี้น่าจะต้องบอกว่าถ้าสมมติมีเวลามากกว่านี้แพทก็อยากจะแบบว่าอยู่ต่อแล้วก็ใช้เวลากับครอบครัวกับเพื่อนเพื่อนแล้วก็กับเจ้าบ่าวทุกคนเยอะๆเลยครับใช่แต่ว่า งานใช่กลับไปทํางานครับแสดงว่าต้องหาเวลามาที่ไทยบ่อยๆนะคะใช่ได้ครับถ้ามีโอกาสแพทมาแน่นอนครับผมติดต่อกับคุณแม่แม่มีความเป็นห่วงอะไรบ้างมคะอาหารคุณแม่เป็นห่วงอยู่แล้วครัถ้าเป็นไมได้ก็คือจะคอกันเกือบทุกวันเลยครับใช่นอกจากว่าแพทเนี่ยทำงานจนถึงเช้าเลยก็อาจจะไม่ได้คอกับแม่นอนแล้วแต่ว่าส่วนใหญ่ก็คือจะคอกันตลอดครับใช่แต่ว่าถึงตัวจะไกลแต่ว่าใจใกล้กันใช่ไหมคับใช่ครับ S <S ได้ครับได้อย่างแรกก็ขอบคุณพี่ๆสืนนนน <laughs> ออ่อมวลชนทุกคนนะครับผมที่มาวันนี้ทุกคนมาแต่ช้าครับผมขอบคุณมากๆนะครับแล้วก็ฝากด้วยฝากตัวนะครับแล้วก็สานลำเจ้าไว้เาทุกคนนะครับผมขอบคุณมากๆที่มาที่เซ็นทรัลโอ่งงานพรีสซ์คอนเฟอเรนซ์วันนี้นะครับผมแล้วก็ฝากงานวันที่ส2 นี่ด้วยนะครับผมเป็น Patrick's First f a t Meeting in Bangkok นะครับก็มาเยอะนะครับแล้วก็ขออินดิจีจากทุกคนเยอะๆแล้วก็เราสนุกไปด้วยกันนะครับผมแมนะครับขอบคุณครับค่ะคิดสุดน